ครับวันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่น ชิงช้าห่วงยางกันโอ้ปีนเลยค่ะ
ไม่ใช่ลูก
ค่ะ สู้ๆนะคะพี่นายโอ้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  โอ้สุดยอดมากเลยโอ้เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายไกลๆให้ดูนะ ต้นมะม่วงของเรา แกว่งได้ไหมลูกแกว่งได้ไหม
อ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะแม่ลูกอันนี้ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
อันไหนไม่ขึ้นคะลูก
อันเนี้ย
ต้นไม้ที่หนูปลูกเหรอคะ
ใช่อยู่จะไป
โอ้โอ้แกว่งไหมแกว่งไหม โอ้ โอเค เก่งมากเลยครับ
อันนี้เก่ง
อ๋อทรงตัวทรงตัว พี่นายขึ้นอีกไหมครับ ขึ้น
อันนี้เก่ง
โอเค อันนี้พี่นายพี่เทนก็มารีวิวการเล่นห่วงยางให้ดู แค่นี้นะคะบ๊ายบายอ่ะสองคนหันมาบ๊ายบายกับแม่ก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ มีคัพเค้กมาด้วย